เราเป็นคนแปลกอยู่แล้ว อะไรที่เป็นของแปลกก็ต้องชอบเป็นธรรมดา เดิน ที่จริงก็เดินจะไปหยิบสัมภาระมาวางเพื่อที่จะมาขายของนี่แหละ เจอเส้นนี้อ่ะแปลกไหมล่ะ ก็บอกว่าแปลกไม่เคยเห็น ก็ต้องถามราคากันหน่อย ได้แล้วก็โอเค ซื้อมา ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของ จะอยู่เรากับเรานานเท่าไหร่ก็ยังตอบไม่ได้ แต่เอาของแปลกไว้ก่อน ได้แล้วก็สบายใจ ส่วนสองเส้นนี้ ก็ซื้อมาในราคาพิเศษพอที่จะไปได้ อุดหนุนไปเจ้าเดียวเลย ทั้งๆที่ตนเองยังไม่ได้เปิดบิลก็ ก็ไม่ได้ถืออะไร เห็นอะไรถูกใจก็ต้องซื้อไว้ก่อน มันของเข้าทาง ส่วนเส้นนี้ ดูดูไปแรกๆคิดว่าจะเป็นงา แต่ดูอีกทีไม่น่าจะใช่งา ก็ในราคาที่พอซื้อได้ เช้านี้สามสิ่ง มาอยู่ในมือเราแล้ว